แชร์วิธีสร้างรายได้จาก Instagram หาเงินได้เท่าไหร่ Instagram เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2010 และในปี 2011 ได้เพิ่มระบบแฮชแท็กซึ่งทำให้ป้ายชื่อที่พิมพ์ลงไปนั้นค้นหาได้ง่ายขึ้น จากนั้น IG ก็ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันมียอดผู้ใช้งานทั่วโลกเกินกว่า 1,000 ล้านคน โดยผู้ใช้ที่เป็นผู้หญิงมี 51% และผู้ใช้ที่เป็นชายมี 49% ข้อมูลน่าสนใจยังระบุอีกว่า 90% ของผู้ใช้งานเหล่านี้กดติดตามบัญชีธุรกิจบน IG อย่างน้อย 1 บัญชี และมีผู้ใช้งานราว 130 ล้านคนที่กดดูแท็กรายละเอียดสินค้าในทุกๆเดือน โดยเฉพาะในช่วงเกิดโรคระบาดโควิด -19 กระตุ้นให้การซื้อขายบนช่องทางดิจิทัลเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ผลการสำรวจพบว่าผู้คน 85% จากทั่วโลกต่างหันมาเลือกซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติความนิยมต่างๆ จึงไม่น่าแปลกใจที่ IG จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องมือการตลาด และหลายคนก็สนใจที่จะมองหาช่องทางในการสร้างรายได้บน IG ด้วยเหตุนี้เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter จึงได้รวบรวมเรื่องราวและวิธีการน่าสนใจดังกล่าวมาฝากกันค่ะ IG ในยุคปัจจุบันกำลังเฟื่องฟู ปัจจุบันเราได้เห็นสินค้าหลายแบรนด์เดินหน้าโฆษณาสินค้าบน Instagram กันอย่างเต็มสูบ จึงไม่แปลกใจที่ Facebook จะควบรวมกิจการกับ Instagram ที่เป็นการเพิ่มศักยภาพทางตลาดออนไลน์ให้มากขึ้น ซึ่งสถาบันวิจัย CFA คาดการเอาไว้ว่าในปี 2020 รายได้จากการโฆษณาร่วมกันระหว่าง Facebook และ Instagram จะเพิ่มขึ้นประมาณ 65 ไปจนถึง 70% ซึ่งรายได้จากการโฆษณานี้เป็น 30% จากรายได้ทั้งหมดของบริษัทต่อปี ย้อนกลับไปในช่วงกลางปี 2559 ผู้ใช้ IG ในโลกมีเพียง 22 ล้านคนเท่านั้น แต่จากตัวเลขปัจจุบันก็สะท้อนให้เห็นทิศทางของการเติบโตที่เพิ่มแบบเท่าทวีคูณ ซึ่งเป็นผลมาจากกระแสโลกยุคออนไลน์ และก็ยิ่งเฟื่องฟูมากขึ้นในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ตอนนี้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น และไม่น่าแปลกใจที่หลายคนอยากลองหารายได้จาก IG กันดูบ้าง รวมวิธีน่าสนใจสร้างรายได้บน Instagram 1. ขายสินค้าบน Instagram เป็นวิธีที่พบมากที่สุด มีบัญชีใน Instagram มากมาย ที่สร้างขึ้นเพื่อจำหน่ายสินค้าโดยเฉพาะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายใน Instagram นั้นมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าแฟชั่น ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์สุขภาพ รวมไปถึงสินค้าอย่าง e-book หรือซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็มีขายใน Instagram ด้วยซึ่งบางคนอาจไม่มีสินค้าสต็อกตัวเอง แต่ใช้ระบบ Dropship ในการขาย ยิ่งปัจจุบัน Instagram มีการเชื่อมกับเพจ Facebook ได้ ซึ่งลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อโดยตรงผ่านหน้า Instagram เลย โดยไม่ต้องทักแชทเพิ่ม แต่ว่าจะต้องเป็นบัญชีธุรกิจเท่านั้นถึงจะเพิ่มสินค้าได้ และจะต้องมีเพจของ Facebook ที่เชื่อมกันอยู่ จะทำให้ลงสินค้าเชื่อมกันได้เลย 2. สินค้าบริการใน Instagram นอกจากสินค้าทั่วไป สินค้าในลักษณะบริการก็ใช้ช่องทาง Instagram ได้ เช่น บริการรับออกแบบโลโก้ แบนเนอร์ บริการรับสร้างเว็บไซต์ บริการรับออกแบบตกแต่งภายใน บริการรับทำตลาดออนไลน์ บริการถ่ายภาพ รับเขียนบทความเป็นต้น เรียกว่าเป็นการใช้ความถนัดของแต่ละคนมาสร้างรายได้บน Instagram ที่ได้ผลมาก 3. สร้างรายได้จากการรับหิ้วสินค้า เหมาะสำหรับผู้ใช้ Instagram ที่มีงานอดิเรกในการช้อปปิ้งและเดินทางไปยังที่ต่างๆ และอาจพบเห็นสินค้าที่น่าสนใจ สินค้าแปลกใหม่ หรือสินค้าราคาถูกคุณภาพดี โดยสามารถถ่ายภาพเหล่านั้นและโพสต์ลงใน IG และแท็กให้คนที่รู้จักหรือเพื่อน ก็อาจจะมีคนสนใจและสั่งหิ้วสินค้านั้นๆได้ ซึ่งเราอาจจะคิดราคาต่อชิ้นที่เราหิ้วก็ได้ เช่น ถ้าลูกค้าสั่งหิ้วสินค้า 10 ชิ้น เราคิดราคาค่าหิ้วชิ้นละ 20 บาท เราก็ได้มาแล้ว 200 บาทเป็นต้น 4. รับรีวิวสินค้าและบริการ หากใน Instagram เราโพสต์ภาพไลฟ์สไตล์การท่องเที่ยว เราก็อาจได้รับสปอนเซอร์จากเราโรงแรม รีสอร์ท ห้องพัก ร้านอาหารต่างๆ หรือถ้าหากเราเป็นสายคาเฟ่ ชอบดื่มกาแฟ เช็คอินร้านเก๋ๆ ก็อาจจะได้สปอนเซอร์จากเราคาเฟ่ต่างๆ เหล่านั้น สำหรับใครที่ชอบเรื่องความสวยความงาม แต่งหน้าเก่ง แต่งตัวมีสไตล์ ก็มักจะมีงานรีวิวเครื่องสำอาง สกินแคร์ เสื้อผ้า กระเป๋า นาฬิกาต่างๆ เข้ามา เรทราคาการรับรีวิวมีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้านบาท แล้วแต่ความสามารถและการตกลงกันระหว่างผู้จ้างกับเราด้วย 5. ใช้ Instagram เป็นโปรไฟล์ในการหาเงิน ข้อนี้อาจจะไม่ได้ใช้ Instagram ในการทำเงินเป็นหลักเท่าไหร่ แต่จะใช้เป็นตัวเสริมมากกว่า คือการใช้โปรไฟล์เก็บผลงานของเราเอาไว้ให้ลูกค้าเข้ามาดูได้ เช่น เป็นช่างภาพ แต่ต้องการหาลูกค้า อยากทำให้คนรู้จักว่าเราถ่ายภาพแนวไหนบ้าง ก็ใช้ Instagram ลงภาพที่เราถ่ายไว้ พร้อมกันนั้นก็ใช้โพสต์รับบริการถ่ายภาพด้วย หากภาพที่ถ่ายนั้นสวยราคาไปกันได้ ก็จะมีคนจ้างเป็นต้น คุณประโยชน์ของ Instagram เราเชื่อว่ายังมีอีกมาก ซึ่งจุดเด่นของ Instagram คือโชว์ภาพ ดังนั้นสิ่งสำคัญของการโพสต์คือการต้องแต่งภาพให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการสื่อกับลูกค้า และที่สำคัญภาพควรตรงกับความจริง ตรงกับสิ่งที่เราต้องการให้ลูกค้าได้รับ เมื่อลูกค้าเชื่อใจ เราก็มีโอกาสในการสร้างฐานลูกค้าที่ต่อขยายไปได้มากขึ้น
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ